สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เพจออนซอนอุดร อยู่กับไอซ์ธนากรเวชประชุมครับ และในคลิปนี้ไอซ์มีข่าวโซเชียลมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมทุกคนนะครับ หลังจากประกาศรูปแบบ News Feed ใหม่ล่าสุดจาก Facebook เครือข่ายสังคมสุดฮิต ประกาศพร้อมใช้งานรูปแบบส่วนไทม์ไลน์ที่ดูสะอาดตาและปรับเพิ่มพื้นที่ให้ผู้ใช้เทความสนใจไปที่แอปพลิเคชันมากขึ้นนะครับ โดยหน้าไทม์ไลน์จะแบ่งออกเป็น 2 คอลัมน์ด้วยกัน ซึ่งเพิ่มขนาดภาพให้ผู้ใช้สามารถอ่านได้ง่ายกว่าเดิมครับ ที่น่าสนใจคือ Facebook ปรับดีไซน์ให้ความสำคัญกับแอปพลิเคชันบน Facebook ให้สามารถแสดงผลบนไทม์ไลน์ได้ดีขึ้นครับ เช่น ผู้ใช้ Facebook ที่ชื่นชอบชมภาพยนตร์ จะสามารถเพิ่มภาพยนตร์ที่ตัวเองชอบ ได้ผ่านแอปพลิเคชัน Netflix เพื่อบอกเพื่อนว่ากำลังรับชมอะไรอยู่นะครับ หรือหนอนหนังสือที่สามารถติดตามหนังสือที่เรื่องต่อไป อยากจะอ่านเรื่องอะไร สามารถติดตามได้ทางแอปพลิเคชัน Good Iris ยังมี Instagram ที่ Facebook ปรับให้ผู้ใช้สามารถแสดงภาพใหม่ หรือ Photo Stream บนไทม์ไลน์ได้โดยทันทีครับ และรูปแบบไทม์ไลน์นะครับ จะอัพขึ้นในอีกช่วง 2-3 สัปดาห์นี้ อยากจะให้ชาวโซเชียลติดตามความเคลื่อนไหวนี้ให้ดีครับ กลับมาติดตามข่าวสารต่างๆ ได้ใหม่ทางเพจออนซอนอุดร ฮอดอุดร เบิงออนซอนอุดรเด้อ สวัสดีครับ